ไม่แต่ คือไม่มีอ๋อ
พิธีการกันเรียบร้อยแล้วลำดับถัดไปก็ เดี๋ยวประธานจะถ่ายภาพร่วมกันสักครู่นะคะ สมัย
เรือโทยุทธนาโมกขาวเดินทางมาถึงเดี๋ยวเราจะได้เข้าสู่ช่วงพิธีการของงานในการทรัพย์สินท่าเรือแหลมฉบังครับ
และดิฉันนางสาวภวิดาตั้นจีนจากปีงบประมาณ 2568 ค่ะ
องค์กร ให้บรรลุเป้าหมายและผลงานที่ปรากฏก็คือภาพสะท้อนของความรับผิดชอบที่เราศึกษา คือรากฐานสำคัญในการพัฒนาคนและขับเคลื่อนประเทศ
เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทุนการศึกษาจำนวน 30 ทุนเป็น
ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญเรือโทยุทธนาโมกขาวผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง
ท่านรองนายกเทศมนตรีนครแหลมฉบัง ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลบางละมุง นายกเทศมนตรีตำบลตะเคียนเตี้ย ผู้แทนบริษัทด้านสวัสดิการสังคม คุณภาพ โดยได้ร่วมพิจารณาร่วมกันอย่างต่อเนื่อง มาตั้งแต่ปี 2505 ท่าเรือแหลมฉบังได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา และพัฒนาเยาวชน
หนึ่งสองยิ้มค่ะ
ครับต่อไปครับจากชุมชนบ้านแหลมทองนะครับรื่นรวยสาขาวิชาวิศวกรรมอุตสาหการและการ
เรียบร้อยค่ะ
นางวัฒนจิรเดชสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์และ
ค่ะ ค่ะหนึ่งสองยิ้มค่ะ โนโนโน
นายณัฐวุฒิสิรินัน
สาวสุราพิมลพฤกพงศ์ปัญหาประภานิชสาขาวิชาการบริหารทั่วไปคณะ
มองกล้องค่ะ เรียบร้อยค่ะ
ครับลำดับถัดไปนะครับจากชุมชนครับ
มองกล้องหน่อยนะคะหนึ่งสองยิ้มค่ะ
นาง
เรียบร้อยค่ะ หนึ่งสองยิ้ม
และสุดท้ายนะครับในเขตเทศบาล
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับอันนี้ทั้งหมด 5 ท่านนะครับชุมชนบ้านชายทะเลนะครับ
ค่ะมองกล้องนะคะหนึ่งสอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขาวิชาภาคตะวันออกเอกภาษาเกาหลีคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยศูนย์ค่ะ นางสาวสุภาทิพย์นางามสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์คณะวิทยาการ
ก็เสร็จสิ้นครบถ้วนทั้ง30ท่านของ
ค่ะ ขออนุญาต
เหลืออะไรครับเหลือแล้ว
เยี่ยมค่ะ
ขาดไม่ได้นะกดไลค์นะฮะ เป็นรูทีนของการถ่ายรูปไปแล้วนะครับตอนนี้
สองยิ้มค่ะ ได้ไหมคะ ยิ้มค่ะยิ้มอีกค่ะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็ได้จัดงานมอบทุนการศึกษาให้กับ น้องๆที่เรียนดีนะครับที่อยู่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบังก็จะประกอบไปด้วย น้องๆที่อยู่ในตำบลเทศบาล แหลมฉบังกับเทศบาลนครกับเทศบาลบางละมุงนะครับก็วันนี้เนี่ยทุนที่ได้รับที่ได้มอบให้กับน้องๆเนี่ยก็มูลค่ารวมๆกันแล้วเนี่ยก็ประมาณสัก 620,000 บาทนะครับแต่ว่าตั้งแต่ภาพรวมที่เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2557 นะครับจนถึงปี 2568 เนี่ยเราได้มอบทุนทั้งหมดไปแล้วประมาณ 500 กว่าทุนนะครับแล้วก็ ทุนการศึกษาโดยรวมนี่อยู่ที่ประมาณ 8,700,000 บาทนะครับซึ่งจะเป็นโครงการที่ท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยจะดำเนินการต่อไปนะครับเพื่อให้เป็นการสนับสนุนให้กับน้องๆที่อยู่ รอบๆท่าเรือแหลมฉบังนะครับจะพบว่าน้องๆบางคนก็ไปเรียน ไกลๆอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งทางท่าเรือแหลมฉบังก็ ยังมอบทุนที่จะให้การศึกษาน้องๆเหล่านี้อยู่เพื่อให้น้องๆเหล่านี้นะครับได้กลับมาสร้างความเจริญให้กับในพื้นที่ของท่าเรือแหลมฉบังหรือชุมชนโดยรอบนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับแล้วก็จะเป็นโครงการที่ดำเนินการต่อไปในอนาคตเรื่อยๆนะครับเราจะไม่หยุดที่จะให้ทุนการศึกษาให้กับน้องๆเหล่านี้เป็นอันขาดครับผมขอบคุณครับ
แล้วมีน้องๆที่จบไปแล้วได้กลับมาทำงานที่ท่าเรือไหมคะ
ณตอนนี้ อาจจะเป็นมีความเป็นไปได้นะครับว่าน้องๆเขาหางานเองนะครับก็ทำให้ อาจจะยังไม่มีน้องๆที่เข้ามาทำงานที่ท่าเรือแหลมฉบังแต่เมื่อกี้ได้ลองจีบน้องๆไปสัก2คนแล้วนะครับมีน้องคนหนึ่งที่เรียนอยู่ที่มบูนะครับเรียนไฟฟ้าวิศวกรรมไฟฟ้าก็ตรงๆเลยครับว่าท่าเรือแหลมฉบังต้องการน้องๆที่จบในเรื่องของ วิศวกรรมที่ถ้าเป็นเรื่องไฟฟ้าโยธาเนี่ยเรามีตำแหน่งที่จะเปิดรับนะครับในอนาคตก็ได้ จีบน้องๆไว้แล้วนะครับว่าในอนาคตถ้าสนใจมาทำงานที่ท่าเรือแหลมฉบังก็ยินดีครับทุกคนครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอิชาพัฒน์ชัยมาศค่ะ จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ครั้งที่2แล้วค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณก่อนเลยนะคะ เป็นโครงการที่ดีมากค่ะสำหรับที่ให้นักศึกษานะคะ ได้มีทุนการศึกษาช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายสำหรับครอบครัวค่ะ เป็นโอกาสที่ดีที่ให้เยาวชนได้ศึกษาค่ะ ค่ะ อยากจะขอบคุณทั้งท่าเรือแหลมฉบังนะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับเยาวชนรอบท่าเรือแหลมฉบังค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุรธาคำสิงห์ มาจาก มหาวิทยาลัยม.บูรพาครับ เรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้าครับผม เป็นครั้งแรกเลยครับผม เป็นโครงการที่สนับสนุน ค่าใช้จ่ายได้ดีครับผม ขอบคุณที่ ช่วยสนับสนุนและต่อยอดอนาคตเด็ก รุ่นใหม่ๆครับ ที่ทำให้เด็กได้มี อนาคตในการเรียนศึกษาต่อครับผม ขอบคุณครับ